พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
ะ
บ ผมบุชเลอชานเชฟหน้าโหดโหมดคิตตี้เมียว
ผมป๊อปปี้ครับ หลงป่า หลงเขา มาหลงเราดีกว่านะครับพามพามเอ้ยโอ้ยมีมีสาวด้วย
อ่า
น้ำฝนพัชรินค่ะ ยืนหนึ่งเรื่องความสวยในรายการนี้ พวกเราแซ่บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
แซ่บพาซ่า สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
เย้
และขอบอกนะฮะ ขอบอกนิดนึงว่าอาทิตย์หน้าฮะ เราจะแจกทุกวัน
อ่า
วันละเส้นครับ
โอ้
โอ้โห
ไม่ได้แจกชัวร์ธรรมดานะ แจกหนัก
อ
ใช่
ด้วย โอ้
ื
วันละเส้นเนี่ยคิดดูอาทิตย์หน้า
ม โอ้โห
แจกแจกทองใช่ไหม
บะหมี่
อุ้ย
เอ้ย
ฮะ
คุณแต่บะ
ไม่ใช่ครับ แจกทองถูกแล้ว
เอ
แต่ถ้าบะหมี่ต้องกิน
ทุกวัน
อ
หลายเส้นนะคุณผมเอาหลายเส้นได้ปะ
ได้เดี๋ยวผมแจกทองให้คุณด้วยพิเศษ
โอ
ดีไหม้
พิเศษ
เฮ้ยเมย์ก็พูดเล่นไปไม่ใช่
แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือเราจะแจกทองให้คุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ครับ
แจกทุกวันเลยอาทิตย์หน้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ส่งรายชื่อเข้ามาตอนนี้รีบเลยค่ะ
อ่า
นี่ถูกต้องฮะนี่
ใกล้หน้าหนาวแล้วความจริงมันก็หนาวแล้วนะคุณ
หนาวเย็นๆแล้วตอนเช้าๆหนาวดี
อืมป๊อปปี้แกไปเที่ยวไหน
ผมเหรอครับ หน้าหนาวแบบนี้ไปเที่ยวไหนก็ได้ครับขอแค่ไปกับคุณเอ้ยโอ้ยหยอดหย้อด
อืม โอ
เออตลอดอะ
ฝนละ
เออ
อะ
ครับ
พี่ฝนจะไปเที่ยวไหนฮะ
อืม
อยากไปแบบทางเหนือค่ะ เพราะว่าเวลาอากาศเย็นๆเราก็จะรู้สึกว่าเออเราต้องไปเที่ยวเหนือนิดนึงเพราะว่า
อืม
อ่า
จะได้ไปสวีทกับฟงกับแฟนบ้างอะไรเงี้ยอืม
อุ้ย อย่าเรียกว่าแฟนฮะ
ฮะ
สตารามี
มีสามีแล
เรียกสามีดีก้ว่า
ว
ก็เขาไม่มาเราก็ใช้
อืม
อ๋อ
คำว่าแฟนได้
อ๋
อ๋
เออ
อ
องั้นไม่รอช้าผมจะพาไปเที่ยวงาน
เบา
Chiangrai Dancing Flower สองพันยี่สิบ ไปชมกันดีกว่า
ๆไปค่
เย
ครับ
้
ะ
ไทยแซ่บ เนรมิตสวนดอกไม้สุดอลังการมาไว้ใจกลางศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงราย ในงาน Chiangrai Dancing Flower สองพันยี่สิบ ตื่นตาไปกับดอกไม้พันธุ์หายากจากประเทศไทยและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นโซนดอกกุหลาบพันปี โซนดอกไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์ และดอกไม้นำเข้า โซนประติมากรรมสุดอลังการจากดอกไม้ และโซนกาดดอยตุง ที่จะพาทุกคนเพลิดเพลินไปกับภูมิปัญญาท้องถิ่น วันนี้เรายกงานดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดของเชียงรายมาไว้ในรายการแล้วค่ะ
คุณวิสิตอริยะผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงรายคร
สั
บ
สวัสดีค่
วัสดีครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครับขออนุ
ับ
ะ
ญาตเรียก
สวัสดีครับคุณฝน
พงษ์นะครับ
ค่
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
ะ
ป๊อปปี้ครับสวัสดีครับ
พี่ธงขาถามก่อนเลยค่ะอยากรู้มากปกติเนี่ยเราก็จะได้ยินแต่ว่าเชียงรายงานดอกไม้แต่ครั้งนี้เป็น
ครับ ครับ
Chiangrai Dancing Flower ด้วยยังไงคะพี่
อื ม
ครับ Chiangrai Dancing Flower เป็นงานที่เราจัดขึ้นมาทุกปีที่เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงราย
อ
ครับผม
นะครับ
ื
ก็เรานำดอกไม้สวยๆ
ม
งามๆนะมาตกแต่งพื้นที่ในศูนย์ให้เราสวยงาม แล้วก็ภายในงานนะครับก็ต้องมีประติมากรรมที่ตกแต่งด้วยดอกไม้นะครับ
ค่ะ
อ
อืม
เอามาเป็น
อืม
า
ให้ให้มีความเคลื่อนไหวให้
อ๋
ครับผม
ให้ความรู้สึกเหมือนว่าดอกไม้พริ้วไหว
อ
อ๋
เออ ก็คือเลยกลายเป็น
ในพื้นที่ศูนย์การค้า
อ
Dancing Flower เพราะว่า
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
จะขยับได้เหมือนเต้นได
อ๋อฝนอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครั้บ
อย่างงี้ใช่เปล่า?
ฮะ โอ้โฮ
โอ้โฮ
นี่ดอกไม้พันธุ์อะไรคะเขาเยอะจัง <chuckles>
ครับ <chuckles>
<laughs> อยากรู้ครับว่าการเต้นของดอกไม้เนี่ยเออต้องเสียบปลั๊กไหมครับ
ครับ
เอ๊ะ
ก็
อื
อ๋อใช้ลม
ม
อาใช้ลมครับ
ลมพัดใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ๋อเป็นเทคนิคทาง
ไหว
ครับ
ธรรมชาติ
โอ
ครับผม
แต่ว่ารั้บรองว่าไปถ่ายรูปก็สวยแน่นอน
อา
ใช่ครับ สวยครับ
อื
โอ้โฮแน่นอน
ครับอืม
ม
ครับ
จริงๆนะครับ อยากรู้เลยเนี่ยอยากรู้เลย
ครับ
ฝั่งนู้นใครครับ ใครอะครับ
ฝั่งนู้น
คนสวยค่ะ
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวคนสวยคนนี้หน้าตาคุ้น
อา โอ้โฮ
ๆ มากเลยนะคะ
คุณใช่ไหมคะ วันนี้เป็น Dancing Flower
เอ
เอ
เอ่อ
อ
อ
รับหน้าที่เป็นนางแบบ เพราะว่าคือเราสองคนสวยพอๆกับดอกไม้เลยค่ะ
อ๋อ อย่างชุดที่น้องใส่ก็เป็นชุด
อืม <chuckles>
อ้อ
ของ
ครับ ก็ ก็เรียกว่าเป็นไฮไลต์ของปีนี้เลยนะครับก็คือเป็น
ครับผม
ค่ะ
ครั้งแรกที่เรา เรามี มีทางมูลนิธิ มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงนะครับ ก็มาจัด
อืม
ค่ะ
งาน อ่าสีสันแห่งดอยตุง
อืม
at เซ็นทรัลพลาซ่า ร่วมกับเราในงานนี้ด้วยนะครับ
อื
ก็
ม
อ่า ดอยตุงก็จะมี อ่า มีมีดีไซน์ผลิตภัณฑ์อะไรที่เป็น
ผลิตภัณฑ์
เป็นความเท่ความสวยงามอย่าง
อา
ชุดของชุดของคุณฝน
โอ้
คุณ
อา
อืม
ครับผม
บุชคุณป๊อปปี้ก็ใส่ก็เป็นเสื้อผ้าของดอยตุง
ค่ะ
ครับผม
ทั้งหมดเลย
โอ้โฮสวย
อาเนี่ย
และที่สำคัญใส่สบาย
นะครับ
พวกเราใส่
มากเลยเนาะ ใช่
ใช่
เป็นผ้าทอมือนะ
ไหม
ซึ่งเย็น
อืม
ครับ
มาก แล้วก็มีดิไซน์สวย
ใช่
ๆ แบบที่ตอนนี้คุณผู้ชมเห็นอยู่เนาะคือแบบ
นี่
น้อง ๆ นักศึกษาเขาเอาไปแบบดิไซน์กัน
ครับ
ใช
จนแบบผ้าไทยออกมาแบบมีดิไซน์สวยมาก
่
ๆ เลยค่ะ
ใช่จนจนผมงอนเลยครับทำไมเอานางแบบยืนแต่ฝั่งนู้นน่ะครับ
ครับ <chuckles> เออ
ฝั่งนี้ก็โล่งนะเนี่ยซ้าย
<laughs>
คุณ
ผมก็มีพื้นที่เยอะอยู่นะไม่มีใครมายืนเลยตรงนี้เฮ้ยเศร้าจริงๆ
อานั่นแน่ๆ เออ อา ทีนี้ไฮไลต์ในงานบ้างค่ะพี่ธง
ครับ
ครับ
ไฮไลต์ในงานมีอะไรบ้างคะ ที่ห้ามพลาดเลยไปครั้งนี้
ครับ ก็ ก็ ก็เป็น เป็นครั้งแรกที่มูลนิธิแม่ แม่ฟ้าหลวง ก็คือสีสันดอยตุงก็มาตกแต่งในในพื้นที่ราบนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ร่วมกับเราก็คือตกแต่งพื้นที่ด้านนอกนะเป็นสไตล์ของดอยตุงครับ
อืม
แล้วก็ จะเป็น อ่า ในงานก็พอ พอเป็นเกี่ยวกับเรื่องดอกไม้ก็จะเป็นดอกไม้พิเศษนะ ไฮไลท์ปีนี้ก็จะเป็นที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นกล้วยไม้รองเท้านารีนะครับพันธุ์
โอ
กล้วยไม้รองเท้า
ดอยตุง
้
นาร
นะครับ
ด้านนี้
ีอ๋อ
ที่ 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 ที่ที่พบว่าตอนนี้ก็คือในประเทศไทยก็เหลือใน
พิเศษยังไงครับนี้
ในป่าจริงๆนะเหลือแค่ไม่ถึงสิบต้นนะครับ
โอ
เดี๋ยวก่อนครับ
แล้วทาง ทางดอยตุงก็พยายาม
้
อันนี้สอง
อนุรักษ์
แล้วนะแสดงว่าอีก
ครับ
อ๋อ
แปด หายไปไหน อยู่ท้ายรถป๊อปปี้เปล่าครับ?
อ
อุ๊ย
ใช่ครับ ผมเป็นคนเอาไปเก็บไว้เอง
า
เอออะไรพี่บุญ
โอ๊ย
เฮ้ย
เออไม่ได้สิ
อ๋อ อยู่ใน ให้ชมในงานใช่
ให้ชมใน
อยู่ที่
ไหมครับ?
ครับ
งาน
งาน อันนี้ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่หาได้
ครับ
อ
ยาก
ครับผ
า
อืม
ม
เพราะว่าอย่างที่บอกคือตอนนี้มีแค่ สิบ ต้น
ครับ
อืม
บอกเลยคุณผู้ชมฝนเคยเห็นแต่ในหนังสือตอนเด็กๆ
อืม
ที่เรียนว่า เออ ดอกกล้วยไม้มีพันธุ์อะไรบ้างเพิ่งมาเห็นของจริงวันนี้
ครับ ครับ สวยงามมากครับ
แล้วคุณผู้ชมได้ไปเห็นของจริงแน่ ๆ ในงานนะคะสวยมาก
ครับครับเห็นในงานครับ
อ๋อ
เป็นรูปแบบเหมือนรองเท้าส้นสูงผู้หญิงจริง ๆ
เออ
ครับ
เนาะ
ซึ่งถ้าถ้ามองไม่ออกดูหน้าผม
ฮะ
คล้ายๆ คล้ายๆ
<chuckles> เล่นตัวเองเหรอ
เรียกว่า มีความสวยคล้ายๆกัน
อ๋
อา
เอ อ
อ
นะฮะเล่นตัวเองก็ได้ครับเจ็บพอฮะมาฮะ
ครับ
ครับผม
ต่อเลยฮะมี
<chuckles>
แล้วนอกนั้นดอกไม้อื่น
ดอกไหนครับ
ๆ ด้วยใช่ไหมคะ?
นอกจากนั้นก็คือดอก ดอกไม้ที่เราเห็นในงานนี้ก็เป็นดอกไม้จริง ๆ ทั้งหมดเลย
โอ
อืม
นะครับ
้
ก็เป็นดอกไม้ ดอกไม้เมืองหนาว อย่างเช่น ดอก ดอกลิลลี่นะครับเอ๊ย
ครับผม
นี่
ค่ะ
ขอขอโทษครับ ดอก
ทิวลิป
อ่า ทิวลิปครับทิวลิปครับ
ทิวลิปใช่ไหมครับ
แล้วก็มี
อา
มีลิลลี่ด้วยครับในงานครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ดอกมะ
อ๋อ
อย่างฟาแลนก็สวย ๆ ในงานนี่คือไป
โอ้โฮดูดอกกุหลาบเนี่ย
ค่ะ
ไปดูเลยได้
คุณสวยมากเลยอะ
อาเนี่ยคุณผู้
ใช่ครับ
อ๋อ
ชมเห็นอยู่เป็นทิวลิปเนาะ สวยมากเลย
ครับ
แล้วก็มีกุหลาบที่เป็น
ครับ Hydrangea
English Rose ใช่ไหมคะ
English Rose ครับ
ครับ
เออจะเป็นแบบ
ผมพันธุ์อังกฤษ
ครับ
เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเลย
เลย
มันคือมันซ้อน ๆ กันกลีบข้างในแบบสวยมาก
อืม
ครับ
อืม
ครับ
โอ้โ
เนาะ
ฮะอะไรครับคุณพูดไปเลยครับผม
ฮ
อะไรคะ?
ผมกำลังเพลิดเพลินกับดอกไม้
<laughs>
เห็น
<laughs> พูด
เออ
คุณหายไปคุณต้องการ
ไปเลยฮะ
ครับ
อะไรคะ?
เปล่าครับผมผมเห็นมีดอกกุหลาบแต่จะเอาทัด
เออ
อ
หูครับ
ระวัง
า
โอ้โฮ
หนามนะคุณ
<chuckles>
นะฮะนี่นะครับ
เออ
อ๋อ
แต่มันทัดยากอะฮะ
ครับ
ผมว่าให้คุณผู้ชมน่าจะน่ารักกว่า
โอ
อืม
นะครับนะฮะหยอด
้
อ้อนเก่ง
อีกแล้ว
คร
อ้อน
อืมขัองจริง
บ
เก่ง
อ่ะ
อืม
อันนี้คือดอกไม้เรียกว่ามีเยอะมาก
คล้าย ๆกัน ดอกไม้แล้วที่
ค่ะ
ที่เราเห็นตรงนี้ ก็คือจริง ๆ ไม่ ไม่ใช่ดอกไม้นะ เป็น เป็นขนมนะครับขนมที่ทำเป็น
อ๋อ
อ๋อ
ดอกไม้ของร้านหอมรัญจวนนะครับก็คือ
ว้
อืม
ร้านนี้เป็นร้านที่
าว
ถ ทำ อ่า ขนมไทยชาววังแบบ
ค่ะ
ครับผม
โบราณเลยครับก็คือทำมาเป็นดอกไม้นี้ทาน ทานได้จริง ๆเป็นขนม
อ๋อ
ทานได้
ครับ
เป็นขนมไทยแต่
ขนมไทย
ครับ
ทำออกมาในรูปของดอกไม้
ครับ
เห็นบอกว่านอกจากขนมไทยแล้วยังมีบราวนี
ครับ
ใช
ด้วยใช่ไหมคะ
อ่า
บราวนีนี่
่
Rum Raisin บราวนี
พิเศษยังไงคะ?
อ่า อ่า จะเป็น จะเป็นในงานนี้ ก็คือเนื่องจากเป็น เราเป็นดอกไม้ครับ จะเป็น
อืม
ครับผม
ขนมหรือว่า อ่า ต่าง ๆ เนี่ยก็จะเป็นขนมที่ทำมาเป็นรูปดอกไม้ หรือว่าเอาดอกไม้มาเป็นส่วนผสม
อ้อ เป็นส่วนผสมนะครับ
นะครับ
อ๋อ
อ่า อันนี้ก็จะเป็น
อา
Flower Rum Raisin Brownie นะครับ
อ
มีส่วน
ก็ก็
า
ผสมของดอกไม้
ทำเป็นพิเศษเฉพาะในงานนี้ของเรา
โอ้
นี่ ขอชิมหน่อยนะคะ
นะครับ ครับเชิญเลยครับ
เอาเลยครับ
แล้วอย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นชูครีมใช่ไหมครับ
อื้อฮือ
อา ชูครีมครับ
อา ได้ ได้ข่าวว่าเป็นไส้ลิ้นจี่กับกุหลาบใช่ไหม
อื ม
ครับ ครับแล้วก็จะมี
อืมเป็นไงบ้างฝน?
อืม
รสชาติเป็นไงฮะ
อืม อร่อย หวานน้อย แต่ว่าข้างในอะพิเศษคือปกติบราวนีมันจะมีแต่ความหวานอย่างเดียว
ครับ ครับ
อันนี้มันจะมีรสเปรี้ยวเข้าไปด้วย
ครับ
ครับ
อาจจะ
อืม
ครับ
เป็นเปรี้ยวของตัวดอกไม้หรือผลไม้ใช่ไหมคะอืม
อาตัวตัว ตัว ใช่ผลไม้ครับ
นี่ฮะนี่
อา
อร่อย
ที่เขาบอกว่าหวานน้อยแต่หวานนะ
ไอ้อันนี้อา
อันนี้นะฮะ
นี่ถ้าคุณ
หือ
ถ้ากินขนมเราก็ต้องกินชา
อื
ใช่ครับ
อ๋
ใช่ไหมครับผม อ
ม
อันนี้ก็จะเป็
อ
า
นชาดอกไม้ของไร่รื่นรมย์นะ
อื
ครับผม
ครับแล้วก็เป็นนวัตกรรมทางด้านอาหาร
ม
อาหารออ ออร์แกนิกนะครับ
ครับ
ครับผม
ก็จะเป็นชา
โอ้โฮ
โอ้โฮ หอมมากเลยอะคุณ
แล้วสีสวยมาก
ก็จะเป็นชาอัญชันที่มีกลิ่น
อัญชัน
อืม
หอมมาก
ผมได้กลิ่นตะไคร้ด้วยใช่ไหมครับ ตะไคร้
เดี๋ยว ๆ เมื่อกี้นึกว่าจะเทให้ฝน
อ้าว เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
ก็คุณพูดว่ากินขนมแล้วก็ต้องกินชา
ก็ เออ ก็เนี่ยรออยู่เนี่ยก็งงว่าอ้าว
อ๋อ เออ
อ้าว จะกินเองแล้วเหรอ
ผม คุ ฝนไหม
เอาสิคะ
อา ๆ คุณ อา
ขอบคุณค่ะ
ๆ ๆ ๆ ครับผม
ระวังนะฮะร้อนๆอยู่เลยนะครับนั่นน่ะ
ครับ
ชิมหน่อย
นะฮะอ่าระหว่างชิม
ลืมแล้วก็นอก นอกจากนี้ของไร่รื่นรมย์ก็ยังมีน้ำผึ้งครับ น้ำผึ้งนี่เป็นน้ำผึ้งจากดอก อ่า ที่ได้จากดอก ดอก ดอกหมื่นลี้ครับ ตรง ตรงเป็นตรงขวดเนี่ย
อื
นี่เหรอครับ
นี่ ๆถัดมาครับตรงกลางนี่ครับ
ม
จะเป็นน้ำผึ้งนะครับ
นี่เห็นไหมฮะ
ดอกหมื่นลี้แล้วก็ในงานก็ยังมีพิเศษอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเทียนหอมนะใครที่ชอบเทียนหอมมันก็จะเป็นเทียนหอมที่พิเศษเฉพาะในในงานนี้ที่ทำขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อยชิ้นก็คือ
เทียนหอม
โอ้โฮ
อ่ากลิ่นกลิ่นหรือว่าเป็นกลิ่น Bed of Flower นะครับมีทำแค่ประมาณหนึ่งร้อยชิ้นก็เหมือนที่เราได้ได้กลิ่น
อ๋อ
Bed of
หอมตอนนี้ครับ
หอม
Flowers
ในในห้องส่งเราก็จะ
เผื่อคุณผู้ชมนึกไม่ออกหอมกลิ่นดอกไม้เบา
กลิ่นหอมมาก
อา
ครับผม
ๆเนาะเอาไว้แบบอยู่ในห้องนอนเราคงมีความสุขมากนอนหลับฝัน
ใช่ได้หลับ
อืม
ดี
สบาย
อืม
อืม
โอ้โฮ
แน่นอนว่างานนี้คุณผู้ชมเห็นแล้วก็อยากจะไปเพราะว่าพอไปปุ๊บเนี่ยนอกจากจะได้ไปถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
ยังได้อุดหนุนผลิตภัณฑ์ดีๆของดอยตุงแล้วก็
ครับ
อืม
ของชาวบ้านจากเชียงรายด้วย
เนาะ
ครับ
อืม
อยากให้พี่ธงฝากเชิญชวนค่ะ
ครับผม
ครับก็ในงาน Chiangrai Dancing Flower นะครับเราจัดเป็นประจำทุกปีครับปีนี้เราจัดวันที่ สิบแปด ธันวาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม
ครับ
อืม
แล้วก็พิเศษก็คือส่วนที่เป็นงานสีสันแห่งดอยตุง at เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงรายจะเริ่มก่อนนะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอเชิญพี่น้องทุกคนนะมามาเที่ยวจังหวัดเชียงรายนะครับเที่ยวเที่ยวในงานสองงานของเรานี้แล้วก็เที่ยวงานอื่นที่ในในเชียงรายที่จะมีต่อต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เชียงรายปลอดภัยครับ
อาไปเที่ยวกันนะคะขอบคุณมากนะ
ครับผม
ขอบคุณ
คะพี่ธง
ขอบคุณครับพี่
ครับ
ขอบคุณ
ธงครับ
ขอบคุณนะคร
มากค่ะ
ขอบคุณครับขอบั
บ
และไหนๆค่ะรู้ว่าคุณผู้ชมดูแล้วต้องอยากไปแน่นอนวัน
คุณครับ
อืม
นี้ค่ะเราเลยเอา Gift Voucher เป็นที่พักมูลค่า
ครับ
แปดพัน บาทมาแจกให้คุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันค่ะ
โอ้โฮ
คร
เยั
บ
้
ขอบคุณมากค่ะ
แซ่บพลาซ่า
พาไปรู้จักกับที่เที่ยวในช่วงหน้าหนาวนี้ค่ะกับช่วงไทยซ่า
แซ่บพลาซ่า
เอาใจสายลุยชอบปีนเขาเดินป่า พามาเที่ยวแบบ adventure กันที่บ้านมุง อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกกับภารกิจปีนเขาพิชิตยอดเขาหินปูนร่องเรือตามืน ชมธรรมชาติบนยอดเขาหินปูนที่บอกเลยว่าสวยงามไม่แพ้ที่ไหน แม้บางช่วงสูงชัน บางช่วงต้องไต่เชือกตลอดเส้นทาง แต่ก็คุ้มค่า ใครสนใจท่องเที่ยวแนวธรรมชาติผจญภัย ไปกันได้ที่เขาหินปูนร่องเรือตาหมื่น จังหวัดพิษณุโลกกันเลยครับ
อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวรับลมหนาวยอดฮิต พาขึ้นอีสานไปชมจุดชมวิวหินช้างสี ที่ตั้งอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ลมหนาวมาทีไรนักท่องเที่ยวก็มักจะมาชมความสวยงามของธรรมชาติ และหินผาขนาดใหญ่ และที่นี่ยังเป็นจุดมองวิวของอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ได้แบบสุดสายตา แต่ถ้ายังไม่จุใจ ยังมีผาหมื่นแล้วก็ผาตะวันละฟ้า ที่รอให้คุณไปท้าลมหนาวกันอีกด้วย ปักหมุดแล้วตามไปเช็คอินกันเลย
หยุดยาวปีนี้พาไปเที่ยวโฮมสเตย์รับลมหนาวแบบฟินๆกันที่บ้านชายเขา หมู่บ้านที่ถูกขนานนามว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ตั้งอยู่ในจังหวัดอุทัยธานีครับ โฮมสเตย์ของที่นี่ลายล้อมไปด้วยภูเขาและวิวธรรมชาติสุดฟิน มีอาหารถิ่นหายากให้ได้ลิ้มรสกันครับ และใกล้กันยังมีแหล่งท่องเที่ยวสุด unseen อย่างหุบป่าตาด ป่าดึกดำบรรพ์ยุคไดโนเสาร์ครับ ที่มีทั้งหินงอก หินย้อย และพันไม้หายากให้ได้ชมกัน ใครชอบกางเต็นท์นอนชิล ชมวิวธรรมชาติ ตามไปสัมผัสความหนาวกันได้เลยครับ
หมุนเลย
ไหนๆน้องแพมก็มาแล้วครับผม ใช้งานซะเลยฮะอ่ะจับผู้โชคดีเลยครับหนึ่งท่าน
อ่า เอาให้คุ้มครับ
อ่ะขออนุญาตนะคะ
อา
ต้องแบบว่าเขย่าแรงมากๆ
อันนี้เรียกกวนฮะไม่ได้เรียกเขย่าฮะอันนี้
อืม
<laughs> กวนใช่ไหมคะ
กวนกวน
กวนฮะอันนี้
ขอทำนายว่าวันนี้เนี่ยต้องเป็นผู้หญิงแน่เลย
โอ้
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ย
ล้านเปอร์เซ็นต์ลองดู
เอ อดูดู
โอ๊ย
อ้าวอ้าว
ดูดูดู
แต่ถ้าผิดขึ้นมานี่คือแบบหน้าแตกมาก
ดูซิดูซิลุ้นน่ะ
นะฮะชอบชอบ
ผู้โชค
อะไรชื่ออะไร
ผมผมลุ้นแล้วเนี่ย
ดีคือคุณ
คุณณัฐการปุรินทะโอ้โหคุณ
ใคร
อื
อ
มคุณณัฐก
เหมือนถูกเอง
ื
าร
สรุปโทรไปฮัลโหลครับ
ม อ่
<chuckles>
อ๋อไม่ใช่
า
นะฮะอ่าต้องบอกอย่างนี้นะครับผมสามารถร่วมสนุกกันง่ายมากๆนะครับส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เข้ามานะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code เนาะและถ้าเราจับได้ชื่อคุณปุ๊บโทรกลับไปคุณรับโทรศัพท์ก็ได้ของรางวัลไปเลย
ง่ายอ่ะ
ง่ายมากและช่องทางโซเชียลนะก็มีติดตามมากมายครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok ไอ
อืม
จี TikTok อ่ะพูดไปแล้วมีนะฮะ
อืม
อ่า
ผมจะบอกว่ากดว่าแซ่บพาซ่า
อา
ฮัลโหล
มาแล้ว
สวัสดีค่ะคุณณัฐการโทรจากแซ่บพลาซ่านะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณณัฐการค่ะวันนี้เป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลอะไรคะคุณบุช
เป็นบัตรที่เที่ยวนะครับที่ดอยตุงครับมูลค่า แปดพัน บา
อ๋อ
ท ไปเที่ยวกันเลยครับ
ค่ะ ที่พักที่เชียงรายนะคะคุณณัฐการอยู่จังหวัดอะไรคะ
อืม
กาฬสินธุ์ค่ะ
โอ
กาฬสินธุ์อาดี้เลย
กาฬสินธุ์
ครับ
ไปเที่ยวเชียงรายกันนะคะได้บัตรที่พักฟรีไปเลย
อ่า
แปดพัน บาทไม่ต้องจ่ายตังค์เลยฟรี
อืม คร
ดีใจไหมคั
บ
เออ
ะ
ค่ะ ค่ะ ดีใจค่ะ
โอ
ขอบคุณค่ะ
๊ยขอบคุณมากเลยนะคะอะๆ
อยากอยากถามนิดนึงไหมฮะว่าปกติชอบดอกไม้อะไรครับ
อ่า
อืม
อืม
คุณณัฐการอยากรู้
ปรากฏว่าออกมา
กุหลาบค่ะ
กุหล
กุหลา
กุหลา
าบ
บอื
บโอ้ roses ครับผม
ม ดีค่ะไปดูได้ที่งานนี้เลยนะคะเชียงรายเขากำลังจะมีงานพอดีค่ะไปเที่ยวเชียงรายให้สนุกนะคะ
ครับ
ค่
เฮ้
ขอบคุณ
ะขอบคุณ
ขอบคุณ
มากค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครั
ขอบคุณค่ะ
บ
ค่ะ
โอ้คุณแพมคุณรู้ได้ยังไงนะเนี่ยว่า
ก็บอกแล้วว่า
จะเป็นผู้หญิง
อืม
มีเซนส์
อ
เหรอฮะ
เฮ้ยมีความเป็น
ื ม
เก่ง
แม่หมอนะเนี่ย
อยากล้วงอีก
อ่า
เฮ้ย
ไม่ได้ใช่ไหม
พอแล้วทีละวันทีละวัน
อ๋อเอาได้แค่วันนี้วันเดียวโอ้
นะครับผม
อาแต่ว่าเดี๋ยวได้จับอีกแน่นอนเพราะ
อ่า
อืม
ว่าอาทิตย์
อาทิตย์นี้
นี้
อาทิตย์
เราจะ
อาทิตย์นี้
นี้
แจกมือถือ
อื
โอ้โ
อื
ม
อีกแล้วเหรอ
ม
ห
แจกเราเราแจก
เดี๋ยวนะเราเพิ่งแจกไปนี่
เราแจกทุกอาทิตย์ค่ะ
ใช่
ทุกอาทิตย์
แล้วเดี๋ยวก่อนนะอาทิตย์หน้านะ
อืม
ทองทั้งอาทิตย์ครับผม
เออโหเรียกว่าแจกหนักแจกเต็มไม่มีวันหยุดแจกโอ้โห
ครับผม อืม
ใช่
ขนาดนี้
ใครยังไม่ได้ส่งมานะคะ
ใช่เลย
ต้อง
สแกน คิว อาร์ Code ค่ะ
อา
แล้วก็ส่งชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรเท่านั้นเองนะคะ
ครับ
อืม
พอจับได้ชื่อคุณปุ๊บ
ผม
เดือนนี้ง่ายมากไม่ต้องตอบอะไรทั้งสิ้น
ใช่
รับรางวัลไปเลย
อา
เออ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ขอบคุณฉากสวยๆจากเซ็นทรัลพัฒนา
และเสื้อผ้าดอยตุงครับ
อืม
อา
วันนี้พวกเราแซ่
แซ่
แซ่
บ
บ
บพา
พา
พา
ซ่า
ซาศูนย์รวมความสุข
ซ่า
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวั
ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
นสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับ
ะ
แซ่บ พลาซ่า